My lucky strike got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she
เอาล่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับในรายการ Style Gamer TV นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม โทเฟสเคสวิดีโอมีนนะครับผมน่ามันอยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เกมบ้องทึ่งบ้องท่อง แต่ก็ผมเล่นไปแล้วแหละ เล่นไปนิดหน่อยครับ ก็มาถึงด่านนี้แหละตามจริงมันมีเยอะกว่านี้นะ อ่า มาดูครับว่ามันจะเป็นจังได ตัวนี้ให้ทำอะไรเนี่ย อ้าว อ้าว ปั๊บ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  อ้าว เอาขึ้นไปต้นไม้ทำไม เอามัน ทำอะไร กดผู้ชาย อ้าว อ้าว ไม่ได้เหรอ ดูลองดูไหม ลองดูไหมไหมเอาไหมเอาไหมไหม ผมลองหมดทุกอย่างแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ได้กดอะไรเลย ต้นไม้ ต้นไม้ ถังขยะ อ้าว เปิด แล้วกด อ้าว เอ้า เอ้าผ่าน เอ้าผ่าน ผ่านซะงั้นเฮ้ย ผ่าน เอ้า อะไรเนี่ย ยังยังไม่ได้ไม่ได้ ขี้ ช้างตัวนี้ล่ะ ตด อ้าวผ่าน fucking man โอเค โอ้ ใส่ลงไป ปิดฝา ปัน อ้าวไม่ได้ ไม่ได้แฮะ เอาไหม โอเค กดอะไรได้บ้าง อ้าว ใส่ลงไป เอา กดมันก็ปั่นอะ What <laughs> What the hell อะไรวะ ปิดดิ อ้าว อะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอ่ะ มันจะเห็นเฟซผม อ้ำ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  เสร็จแล้ว ปิดแล้ว กดดูครับ ลองกด กด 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 อ้าว What the fuck <laughs> มันทำอะไรบ้างวะเนี่ย มันกดอะไรบ่ได้เลย ครับ ปิดฝาเสร็จแล้วไง มันไม่หยุดเนาะ <laughs> ผมคิดว่าเรามาเล่นตัวนี้กันดีกว่า เราจะทำยังไง อ้าฮะเฮ้ย อันนี้ อ้าว อะไรอ่ะ หมวก แว่นตา เอาแว่นตาใส่ได้ เอา เอาอะไรนี้ เอาอะไรนี้ อะไรนี้ อะไรนี้ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ยเท่เท่ ไม่ได้ละ อันนี้ โอ้โห เท่ เอาผ่าน แผ่น นี่อะไร อ้าว อ้าว อะไรของมันวะ What ทำไง เดี๋ยวนะ เฮิบ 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 ยังไง อ๋อ นี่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  <laughs> เฮ้ย ทำไม่ได้วะ เฮิบ อืม อืม ไม่ได้อีก นี่ เฮ้ย เออ อ้าวผ่านเฉย อะไรวะ ฮึม อาบน้ำ อาบน้ำ เฮ้อเฮ้อชะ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  ได้ยินไหม เฮ้อ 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 อ้าวผ่าน ผ่านได้ไงเนี่ย อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอา อะไรวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ๋อ อย่างงี้ใช่ไหม โอ้ย ถนัดของถนัด ยังไง เดี๋ยวนะ อ้าว ทำไมมัน จะอะไรยากเย็นขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวเด้อ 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 คู่นี้ นี่ ไม่ผ่านแฮะ เดี๋ยวนะ อืม คือมันเอาใครออกไปไม่ได้เลย อืม แล้ว เออ เติบ เออเออเปิบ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  เปิบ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  อ่ะ fucking man <laughs> เดี๋ยวนะ เกมนี้ชักกับกวนตีนผม ปวดสมองแล้วเนี่ย ปวดสมองแล้วครับทุกคนครับ เกมบ้าบอคอแตก อ่ะ ทำไงดี บ่ได้บ่ได้ ผมคิดว่ามันต้องมีมากอะไรมากกว่านั้น เออ เวลสี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย เออผมเห็นกล้องขยับเมื่อกี้ ทำไงดี ทำจอพัง ก็ไม่ได้ โอ้ย ปวดหัว <laughs> ปวดหัวนะ เป็นหน้าผมขอไปเกี่ยวกับแป๊บ อ่ะ มาแล้วครับผม แม่ ไหน อะไรยังไง โอ้ย พัง เอา มัน แชร์ภาพสุก เออ เนี่ย เอาละผมคิดว่าเราควรจะเล่นด่านใหม่ ด่านใหม่ด่านใหม่ อันนี้อะไร สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ เดียวกัน อันนี้อะไร อันนี้ล่ะ What the fuck คือมันทำยังไงอะตัวเนี้ย งงงไปหมดแล้ว บ้า ตุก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 ตึง ตุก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 ตึง คู่กันเนี่ยมันทั้งคู่กันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราควรจะทำอะไร สักอย่าง โอ้ยหัวร้อน หัวร้อน สักครู่สักครู่ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ผมต้องมาเข้ารหัสเฟซนะครับ ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร แต่ว่าต้องมาเข้ารหัสเฟซครับผม ก็ข้างหน้า ข้างเนี้ย ตรงเนี้ย คือผมใส่ไปแล้วแหละ เพราะว่าไม่อยากให้คนรู้นะครับผม ต่อไป นะ ก็ดูไปเถอะ คนข้างหน้าคนก็รู้ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร นะครับผม อ้าว เนี่ย คนไม่รู้อยู่ดีอ่ะ อ่า เห็นไหม ข้างบนคุณเห็น แต่ข้างล่างสามตัวคุณไม่รู้หรอก ว่ามันคืออะไร อืม ยังไงยังไงก็ไม่รู้ ครับผม ก็โฆษณาแปะเปะปะ <laughs> เอาแป๊บนึงนะฮะ ตัด โอเค มาละ ก็ ยังไงยังไงเนี่ย เสียเงิน ตัวนี้เสียเงิน <laughs> ว้าที่ทำไม่เป็นอ่ะ คือ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันก็ไม่มีบอกนะให้ทำยังไงก็ได้ ไม่ให้จับภาพ เอ่อ ทำยังไงก็ได้ ไม่ให้จับภาพพูดคนจูบกันได้ เงี้ย อ่า ก็คลิกไปตามตัวดู ปึ๊บปึ๊บลากดู ว่ามันจะออกห่างกันไหม นะครับผม ก็มันไม่มีออกห่างนะ ปรากฏปุ๊บ ตัวนู้นจูบ ต้องพังปะ เฟซคือเด้ง <laughs> อ้าวครับ ก็ เป็นว่ามัน ผมเอาชนะมันไม่ได้จริงๆ นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวไว้วันหลัง ผมเรียนรู้เป็นกว่านี้นะฮะ ผมจะมา เล่นให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะ อ้าว เรามาเล่นเกมกัน นี่ไง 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 หนีไปไหน หนีไปไหนเรา หนีไปไหนเรา มือผมเร็วยิ่งกว่าจรวด ยิ่งกว่า The Flash เป็นไง ได้ตั้งสิบ ได้ตั้งสิบเนี่ย สิบเหรียญ เนาะเนาะว่า คนผมเนี่ยมัน เก่ง เก่งกันแล้วอ่ะ อ๋อ เรื่องแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บสำหรับผม อ่าอันนี้อะไร ลองเล่นกัน อ้าว ขี้ เอ้ย ได้ตั้งสิบสามเนี่ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา อ่าอันนี้อะไร เฮ้ย ยังไงวะ ปั๊ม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  ปั๊ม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  ฮือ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  อู้ชนะชนะเป็นไง อ๋อ ผมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ปั๊ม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  ปั๊มไว้ปั๊ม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 มันให้ปั๊มนะครับโอ้โหถ้าได้ยินเสียงถูก็ไม่ขออภัยด้วย นี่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  ได้อีกแล้ว โอเค อันนี้อะไร อืมมึงไปขี้ดีกว่า อ๋อไม่ให้จับได้ใช่ไหม เออ นี่แหละ อันนี้อันนี้อันแน่มันมองมา โอ้ย ไม่ทำ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุกหนุกหนุก อุ้ย จับจังหวะไม่ได้ นี่แน่ อีป้าหัวงอก อันนั้นนะ ลุ้นนั้นมองมองอันเน่ เน่ เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ยิ้มแล้วเว้ย เริ่มเหม็นแล้ว เริ่มเหม็นแล้วมันเริ่มเหม็นแล้ว เอ้ยชนะ โอ้โห คนเยอะว่ะ อันไหน อันนั้นนะ อย่านะมึงอย่ามองนะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย <laughs> เฮ้ย มันต้องได้มันต้องได้ นี่เนี่ย สักเปิดหนึ่ง ปับ มีเวลามีเวลา เฮ้ย เฮ้ยเหม็นแล้วเหม็นแล้วเหม็นแล้วมันเริ่มเหม็นแล้ว เริ่มเริ่มมองแล้ว มันเริ่มหุบปากแล้วมันเริ่มเหม็นแล้วมันเริ่มเหม็นแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ไอ้บ้า โถ่ย ตีนี้ดีกว่ามันกว่าเยอะเลย อันนี้นี่ นี่ไง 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 นี่ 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 นี่ไง นี่ไง หัวเราะ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ อันนี้ก็ได้เยอะนะ ปั๊มอย่างเงี้ยได้ไหมได้ ปั๊มขึ้นปั๊มลงปั๊มขึ้นปั๊มลง ปั๊ม ปั๊ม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  เจ็ดตู ได้ตั้งเก้าสิบเก้าเหรียญ อ่าฮะ สนุกพอหรือยัง อ่ะ ก็ต้องขอตัว ขอตัว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องชาวไทย นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ อาจจะเป็นเกมนี้นะก็ได้นะ Two Quest Two Face Quest อะไรอ่ะ <laughs> ลืมชื่อ <laughs> ช่างมันเถอะ bye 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 ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ Style Gamer TV bye bye จ้า Let's go.
My lucky strike got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside.